สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้มาสอน AFK ลงประตูชิบุย่า Portal แล้วก็สอนวิธีฟาร์มด้วยนะครับ จริงๆ วิธีฟาร์มเนี่ยไม่ยากเลยเราแค่ไป AFK Infinity ของ JJK ก็ได้นะครับอ่ะมันจะได้เป็นประตูชิบุย่า Portal ตัวนี้มาเนาะแต่วิธีการ AFK Portal แบบนี้นะครับ มันจะยากก็ต่อเมื่อเรามีประตูหลายประตูแบบนี้นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปเคลียร์ประตูให้เหลือแค่ชิบุย่า Portal นะครับอ่ะนี่สำหรับคนในมือถือ แต่ถ้าเป็นคนในคอมนะครับคนในคอมคุณว่าคนใช้คอมเล่นนะครับ หรือว่าใช้โปรแกรมจำลองนะครับมูมูอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็โปรแกรมพวก Cloud Phone จะต้อง AFK แบบโทรศัพท์นะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับอ่ะถามว่าทำไมนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าประตูชิบูย่านะครับ Portal เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเลื่อนในการเปิดนั่นเองเนาะเลื่อนลงมานะครับอ่ะแบบ scroll เมาส์อะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นในคอมเนี่ยเราสามารถกดพิมพ์ได้นะครับเซตให้มันพิมพ์แบบพิมพ์ชินะครับ sh ก็เจอแล้วนะครับนี่เราก็สามารถกดเปิดได้เลย แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันจะได้แค่ auto click เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกไว้ก่อนเลย ถ้าเป็นในโทรศัพท์คุณจะต้องเคลียร์ประตูนะครับในกระเป๋าให้เหลือแค่ชิบุย่า Portal นั่นเองเนาะอ่ะส่วนเจ้าประตูนี้นะครับ Divine Treasure Portal อันนี้น่าจะรู้วิธีลงกันแล้ว คือแค่เอาตัว damage เวทกับกายไปก็พอนะครับอ่ะอย่างน้อยต้องเอาไปตัวอย่างละธาตุเอ้ยไม่ใช่อย่างละธาตุdamage กายตัวหนึ่งนะครับ damage เวทตัวหนึ่งนะครับหรือว่า true damage ก็ได้นะครับเกือบลืมอีกแล้วโทษทีนะครับนี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า AFK ยังไง แล้วก็ตัวละครที่แนะนำนะครับ มี 1 เดียวเลยมี 2 ตัวนะครับไม่ใช่ 1 เดียวโทษทีนะครับ มี 2 ตัวที่แนะนำคือน้องเอลิเซียนะครับที่เพิ่งน่าจะลงคลิปรีวิว combo ไปแล้วเนาะอ่ะเราสามารถใช้ตัวนั้นในการ AFK ได้เนื่องจากว่ามันมี boost ด้วยนะครับอ่ะมันจะมี boost เรื่องของตัวละครใหม่ด้วยนะครับเหมือนตัวหอเนี่ยมันก็จะช่วย boost ด้วยเหมือนกันเนาะอันนี้เผื่อใครจะพกไป แต่ว่าในคลิปนี้เราจะใช้เป็น Dark Mage ละกันนะครับอ่ะแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยแนะนำเป็นพวกเอลิเซียบ้าง หรือว่าจะเป็นตัวพวกไฮบริดนะครับพวกไฮบริดเนาะแนะนำเป็นตัวไฮบริดอ่ะกาคุก็พอจะไหวเหมือนกันนะจากที่ดูนะครับ แต่ว่าจำนวนในการวางมันก็จะแตกต่างออกไปตามที่ตัวที่เราเอามาเนาะอ่ะนี่นะครับอ่ะถ้าเป็นในคอมเอาง่ายๆเลยคือเราก็แค่เปิดประตูไปนะครับไอ้ตรงนี้เราอย่าเพิ่งเซตให้เราเข้าประตูไปก่อนนะครับถ้าเป็นในคอมนะ ถ้าใช้มูมูก็ใช้ macro recording ไปเลยนะครับ Operation Recorder นั่นแหละไอ้ตอนนั้นเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดประตูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเข้าไปอัดในเกมนะครับจริงๆเนี่ยอยากสอนในโทรศัพท์auto click นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะครับ เรามาสอนในคอมกันบ้างแล้วกันเนาะเราเปิดไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้เห็นภาพนะครับนี่อันนี้สำหรับใช้ทักมูมู Operation Recorder นะครับ ส่วนถ้าเป็น auto click เดี๋ยวจะบอกในนี้ด้วยนะครับฉะนั้นก็ฟังกันให้ดีนะ อันนี้จะเป็นวิธีที่รวบรัดฉับไวแล้วก็ไม่ได้สอนละเอียดขนาดนั้นขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครต้องการความละเอียดแบบมากกว่านี้เนาะอันนี้เรามาพูดถึงวิธีฉบับง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์นะครับ เราจะมีมุมอร่อยนะครับ ก็คือมนบนนี้นะครับเห็นไหมเลยสล็อตหนึ่งขึ้นมาหน่อยกับซ้ายและก็ขวานั่นเองนะครับอ่ะอันนี้หลายๆคนน่าจะดูวิธีการลงไปแล้วนะครับ ก็คือมันจะคล้ายกับการลง Infinity เลยนะครับ แค่เปลี่ยนมาเป็น Portal เนาะพอจบด่านนะครับ เราก็แค่เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็กดเปิดรัวๆนะครับ เปิดประตูรัวๆแค่นั้นก็จบเลยนะครับ แต่วิธีนี้มันจะยากนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวสอนในคอมก่อนละกันนะครับ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ อ่ะกลับมากันใหม่เมื่อกี้เน็ตหลุดนะครับแล้วก็อย่าลืมเซตด่านที่ไม่ใช่ธาตุกับตัวที่เราจะไปเซตรอบแรกนะครับอ่ะเริ่มเข้ามานะครับไม่ได้สำหรับของคอมเนาะให้กดปุ่ม yes ไปนะครับหรือว่ากดซูมออกหรือก่อนกด O ก่อนก็ได้นะครับ O O รัวๆไปเลยนะนี่นะครับ O รัวๆ O ค้างก็ได้นะครับห้ามเลื่อนจอเด็ดขาดอย่างที่บอกไปนะครับอันนี้สำหรับวิธีการเซตเนาะกดอัดตอนที่เราเริ่มกดซูมออกแล้วนะครับนี่เราเปิดประตูมายืนนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็กดเริ่มกดอัดได้เลยนะครับกด record ในการที่จะเซต AFK เนาะแล้วกดซูมออกแบบนี้นะครับซูมออกไปเยอะๆเลยอ่ะกดปุ่ม yes ได้เลยนะครับกดรัวๆไปเลยกดปุ่ม yes ไปรัวๆเนาะแล้วก็ตัวในหอนะครับ buff ได้ถึง 40%เลยนะ มันเหมือนตัว EVO ตัวหนึ่งนะครับนอกนั้นตัวที่มาจากตู้เนี่ยน่าจะไม่ถึง40%นะครับจริงๆเนี่ยเราควรเอาตัวอื่นมาแต่อันนี้เรามาเอา buff 100มานะครับเสร็จแล้วนะครับพอเริ่มเกมเนี่ยถ้าเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับให้เรามาเซตวางที่มุมขวาจอตรงนี้นะครับแบบนี้เลยเนาะเราก็กดอัปเกรดรัวๆไปแบบนี้นะครับนี่เสร็จแล้ว แล้วก็เราก็ทำการวางไอ้เจ้า Dark Mage นะครับไว้ตรงขอบตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมขอบสล็อต1แบบนี้นะครับแบบนี้เนาะปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาที่ขอบสล็อต6นะครับด้านขวามือหรือว่าบนหลอดเลเวลเรานั่นเองเนาะแบบนี้นะครับเราก็จะได้ Dark Mage 2ตัวในการวางแล้ว แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยระยะมันน้อยก็อาจจะดูเล่นยากนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็มาฟาร์มเงินแค่นี้นะครับเราก็เซตเล่นไปเรื่อยจนถึง wave 15มันก็จะจบในช่วง wave นั้นเนาะถามว่าทำไมถึงต้องเซตมุมนี้เนื่องจากว่าเราไม่สามารถขยับได้นะครับไม่งั้นมันอาจจะเพี้ยนก็ได้เนาะหรือว่าใครอยากเดินก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวจากที่ลองเซตมามุมนี้อร่อยสุดแล้วนะครับเราสามารถตีได้ทั้งตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับอ่ะก็คือมันจะมี2ทางเนาะนี่เราเปิดที่ตัว P ตัวนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมนี่มันจะมี2ทางทางเขียวเนี่ยมันจะวิ่ง มันจะวิ่งมาจากทางขวานะครับส่วนไอ้ทางม่วงเนี่ยมันผ่านแค่ตรงนี้เฉยเนาะแปลว่าไอ้เส้นขวาเนี่ยมันไกลใกล้กว่าเส้นซ้ายนะครับอ่ะอันนี้ท่องไว้ได้เลยเนาะเดี๋ยวหันให้ดูแล้วกันนะครับนี่เห็นไหม นี่นี่นะครับเห็นว่าเส้น part 2เนี่ยมันจะสั้นกว่า part แรกนะครับเห็นปะนี่อันนี้หันให้ดูเฉยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองหันให้มันกลับมาที่เดิม นี่เลยนะครับมุมก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะถ้าใครอยากรู้มุม 100% จริงก็ถ้าใครตั้งได้ก็มาตั้งให้มัน teleport to back to spawn แบบนี้ก็ได้นะครับเห็นปะมุมมันจะเคลื่อนไปนิดเดียวนะครับแต่เราจะสามารถวางได้ตลอดนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็มุมนี้คุ้มสุดแล้วนะครับจากที่ลองเล่นมาแล้วก็ชนะ 100% ด้วยนะครับยิ่ง Dark Mage part snipe นะครับหรือว่าตัวละครที่มันเป็นไฮบริดแล้วมันตีระยะไกลนะยิ่งดีนะครับยิ่งเปิดประตูตรงท่าด้วยก็ยิ่งจบเร็วเนาะ แต่ถ้าใครอยากเซตแบบในคอมเราสามารถนำเวนดี้มาบวก buff damage ได้นะครับหรือว่าเอาโกโจมา auto หยุดเวลาก็ได้นะครับตรงนั้นก็จะช่วยเรื่องของการผ่านที่ 100% แน่นอนนะครับหลังจากที่เราฟาร์มเงินเสร็จแล้วนะครับเราก็วาง Dark Mage เพิ่มไปอีกนะครับให้เราขยับไปด้านซ้ายมือนะครับประมาณ1ช่วงตัวเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมคลิกอัปเกรดนะครับคลิกอัปเกรดแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆทุกให้ครบ3ตัวเนาะแค่นี้เลยนะครับจะแนะนำให้อัพตัวเป็น Full AOE สัก1ตัวนะครับเป็นตัวด้านซ้ายสุดตรงนี้เนาะจะคุ้มที่สุดนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยให้เป็นโคลน AOE นั่นเองส่วนถ้าเป็นตัวไฮบริดตัวอื่นก็ลองอัพเฉลี่ยให้มันดูคุ้มๆนะครับให้มันคุ้มๆเนาะบางทีมันจะมีบอสโล่นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเจอบอสอะไรนะครับจะจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นบอสโล่ก็มีนะอันนี้จำไม่ได้นะครับขออภัยด้วยนะลืมไปแล้วนะครับถ้าใครกลัวบอสโล่วิธีการแก้มอดการแพ้นะครับเราก็แค่ทำการวางตัวละครเพิ่มนะครับให้มันอยู่ข้างบนตรงนี้ก็ได้เนาะแบบนี้นะครับจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะส่วนตัวแนะนำเป็นพวกตัว buff ตัว damage อะไรพวกนี้เนาะจะเป็นตัว slow ก็ได้นะครับตัวซอดเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ เราจะเห็นได้ว่าบางทีเนี่ยมันจะมีมอนหลุดไปแบบนู้นเห็นปะแต่ว่าเลือดมันก็ยังไม่ทำให้บ้านเราแตกเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมรีบอัพอย่ามัวแต่พูดนะครับเราเวลาเราเซตเนี่ยเราตั้งใจนิดนึงนะอันนี้พี่สอนนิดนึงก็เลยแบบไม่สอนนิดนึงสิเรียกว่าสอนนะครับเลยไม่ได้ดูในส่วนของเลือดมอนที่หลุดไปเนาะ แล้วก็เพื่อการันตีที่จะชนะนะครับให้เราปรับ1ตัวไว้เป็นเรียกว่า closest หรือว่า เจ้า weakest ก็ได้นะครับหรือว่า strongest ก็ได้เนาะให้มันแบบตีจากต่างจากพวกนิดนึงเนาะแบบตัวนี้ตี first นะครับมันอาจจะวิ่งไปตีตัวเส้นม่วงนี้หรือว่าอาจจะหันไปตีตัวข้างหลังก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเส้นทางเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าเขาจะคำนวณตรงไหนให้เป็น first คำนวณตรงไหนให้เป็น last อันนี้ไม่ชัวร์เลยนะครับขออภัยด้วยเนาะ อย่างที่บอกไปว่าเราควรจะอัพให้ตัวหนึ่งขึ้นเป็น Full AOE จะเล่นง่ายที่สุดนะครับนี่ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเร่งความเร็วไปเลยอันนี้คือสมมุติว่าเรา test set ให้ทางอยู่ก็เลยไม่ได้อัดให้ดู 100% แต่ถ้าเป็นในมูมูเนี่ยเล่นง่ายกว่านี้แน่นอนนะครับพอตอนจบเราก็แค่พิมพ์ชื่อแล้วก็กดเปิดได้เลยหรือถ้าใครเป็นในโทรศัพท์อย่างที่บอกไปว่าตำแหน่งเหมือนกันนะครับแค่วิธีซูมออกจะต่างกันนิดนึงเราอาจจะต้องไป หามุมอร่อยมากกว่านะครับจากที่ลองดูเนี่ยมุมอร่อยของโทรศัพท์นะครับมันจะอยู่ช่วงแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือในโทรศัพท์นะครับมันจะวางตัวได้ไม่ 100% นะครับบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างเพราะฉะนั้นก็มุมอร่อยในโทรศัพท์จะมีอยู่ช่วงซ้ายสล็อต1นะครับขวาสล็อต6ข้างบนสล็อต1ที่เหนือออกมาอีกประมาณสี่เหลี่ยมช่องหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นข้างบนสล็อต5นะครับข้างบนสล็อต5ที่เหนือออกมาอีกช่องหนึ่งประมาณนั้นเนาะให้เรากะดีนะครับเห็นปะมันจะมีเหนือออกมาอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับเพราะว่ากล้องมันจะซูมอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีมุมนี้ด้วยที่ไม่สามารถวางตัวละครได้เห็นปะแต่ว่าพอเหนือช่องสล็อตช่องหนึ่งไปแล้วมันจะวางได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับให้วางช่วงนั้นเนาะเซตไว้หลายๆตัวจะดีที่สุดนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีอยู่นี้ก็ต้องใช้ในตัวละครในการวางหลายตัวหน่อยแต่ถ้าใครมีก็สบายสบายสบายชิวๆเลยนะครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะสำหรับ portal ตัวนี้เห็นไหมพอเราอัพ damage 4E ถ้าเป็น sniper เนี่ยมันจะคุมถึงเส้นนู้นเลยนะครับอันนี้หันให้ดูเฉยๆเนาะแต่อย่าหันจอเล่นอย่างนี้นะเวลาเซตนะครับ แค่นี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเร่งไปตอนจบเลยแล้วกันนะครับมันจะได้เร็วๆเนาะ อ่ะโอเคมาถึงเว็บบอสแล้วนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเป็นบอสเลือดเหลืองด้วยนะอ่ะนี่เราเจอเป็นเจ้า Crimson Curse นะครับบางทีบอสเหมือนจะมีบอสโลหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเองนะครับนี่เราก็ลองดู damage นะครับอันนี้อย่าเดินเล่นแบบนี้นะอันนี้เราแค่ให้ดูนะครับว่าบอสเป็นตัวอะไรนะ ใครแบบกดเดินเล่นไปก็ซวยนะครับแบบนี้ นี่เลยแล้วก็ดูว่า damage มันพอไหมแต่จากที่เล่นก็คือชิวๆเลยนะครับวิธีการเล่นแบบนี้ใช้ Dark Mage สบายๆนะครับถ้าใครมี unique พก unique มาได้เลยอาจจะเอาตัวเสริมตัว sup มานิดหน่อยเนาะแล้วก็ถ้าใครกลัวแพ้เอาตัว slow เจ้าไซเรนหรือจิริยะมาด้วยก็ดีนะครับจะยิ่งทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นแล้วก็ไม่แพ้แน่นอนนะครับแต่จากที่เล่นดูนะครับตัวที่การันตีชนะที่สุดเลยคือเจ้า G Cell ไอ้ไม่ใช่ G Cell สิลืมชื่อเฉยเลยเอลิเซียนะครับอ่ะสกาดิจากอาร์คไมนะครับอ่ะถ้าอ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับ ก็ใครรู้ว่าชื่ออะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับเป็นตัวละครที่โคตรเก่งโคตรโกงนะครับแหม ถึงไม่ใช่ unique ก็เล่นได้นะครับอันนี้เผื่อใครไม่รู้เนาะยิ่งเราเอามา combo กับซอมบี้อีกด่านนี้ขี้หมาเลยนะครับโคตรจะง่ายเลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะก็วิธีการอัพก็ประมาณนี้เนาะไม่จำเป็นต้องมีบูมาทองนะเราแค่แบบอัพให้มันขึ้น Full E ได้สักตัวก็พอนะสำหรับ Dark Mage แต่ถ้าไม่มีตัวที่มันตี Full E แนะนำให้เป็นตัวอื่นที่มันตีแบบ circle บ้างนะครับหรือว่าเอาตัวแทรกโคนมาก็ได้เนาะจะช่วยทำให้เราได้ง่ายมากขึ้นนะครับหลังจากที่เราจบ portal ถ้าเรามี boost 100ก็จะมีโอกาสได้โทจิมากกว่าการที่ไม่มี boost นั่นเองเนาะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีการ AFK ในด่านของชิบุย่า portal นะครับหรือประตูชิบุย่า portal นั่นเองเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแนะนำตัวละครอีกทีนึงก็คือจะเป็นพวกตัวไฮบริดที่วางและไฮบริดเลยนะครับไม่แนะนำตัววางเนินเนาะเพราะว่ามันไม่มีเนินให้วางนะครับเนินแบบ 100% อ่ะบางทีมันจะคาดเคลื่อนได้นะครับตำแหน่งอาจจะคาดเคลื่อนแล้วทำให้เราแพ้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะส่วนในโทรศัพท์อาจจะ AFK ยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ 100% นะครับบางทีเราอาจจะเสียประตูฟรีๆแล้วก็เสียเวลาฟรีด้วยก็ได้นั่นเองเนาะพอแล้วเล่นแบบใช้ที่ชาร์จหรือคอมหรือว่าเล่นมือก็น่าจะดีกว่านั่นเองสำหรับวันนี้นะขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามว่าดีนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ